นะครับ ตอนต่อไป นะครับยังเหลือกันอยู่กี่ตัวยังกรอบไม้ไหม เก่งลูกอยู่อันนะ เดี๋ยวแต่เดี๋ยวกับดับแมวไม่ได้กินอาหารที่กัน เนี่ยครับป่าเดินเวียนหลบๆแล้วนะครับตีตั้นตีน้ำท่วม หมดกับในบงในบ้านก็ไม่ต้องไอ้กล่าวกัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้เจ๊พรพามาดูสถานการณ์น้ำท่วมในภาคใต้ของเรานะคะ อันนี้ ภาพนี้จากจังหวัดพัทลุงค่ะ ที่บ้านของพรเองนะคะ พื้นที่ของ พัทลุงท่วมเกือบ 100% แล้วตอนนี้ ว่าปกติบ้านพรน่าจะอยู่ที่สูงเนาะ น้ำไม่เคยท่วม เมื่อวานก็ท่วมบ้านคนอื่นเนาะ ยังไม่ถึงบ้านพรเลย แต่มาวันเนี้ย หมดทุกหลังคาเรือน บางคนก็คิดว่ารอดก็เลยไม่ได้ยกของไว้ที่สูงเนาะ คนที่เอาของไว้ข้างล่างโดยเฉพาะร้านค้า ข้าวส่งข้าวสาร คือมันเอาไม่ทันน่ะ ร้านค้าใหญ่ๆอย่างก็ค้าส่งข้าวสาร พวกปุ๋ยอะไรเรียบร้อย ขาดทุนกันละนาวละงานนี้ถึงได้ชดเชยจากภาครัฐก็ไม่คุ้มอ่ะ ยกเว้นในนามของสหกรณ์เนาะ สหกรณ์เขาจะมี อะไรเขาเรียกอะไรอ่ะ ของสหกรณ์จะมีประกัน ทั้ง ประกันทุกรูปแบบอะ ทั้งวินาศภัย ทั้ง น้ำท่วม ทั้งทุกอย่าง แต่ถ้าบ้านเรือนเนี้ยน้อยมาก ที่จะมีประกันไม่มีส่วนมากแถวต่างจังหวัดก็ไม่ค่อยมีประกัน ยิ่งประกัน เรื่องน้ำท่วมไม่มี ก็มีถ้าประกันบ้างก็คือประกันอัคคีภัยเท่าที่ทราบ อย่าว่าของใครเลยของพรเองก็ทำประกันอัคคีภัยอย่างเดียว อย่างอื่นไม่มี พายุเอ่ย น้ำท่วมเอ่ยไม่มี อย่างดีก็ได้ค่าชดเชยจากภาครัฐ แต่มันน้อย มันไม่ถึง <laughs> 2 หรือ 3% หรอกกับที่เราเสียหายจริงอ่ะ นี่บ้านพี่สาว เปิดเป็นคลินิก เกลี้ยงเลยค่ะ ข้าวของเครื่องใช้ พวกอุปกรณ์การแพทย์ทุกอย่าง เพราะน้ำมันมาเร็วมากตั้งตัวไม่ทันแล้วก็เกิดการประมาทอะเนาะเพราะว่าน้ำมันไม่เคยท่วม แต่ไหนแต่ไรมา40กว่าปี ไม่เคยเห็นน้ำเข้าบ้านสักทีนึงอย่างดีมัน ก็หลากเนาะแล้วมันก็ลงคูแล้วก็ ระบายลงทะเลสาบ ตรงปากพยูนเขาเรียกทะเลสาบสงขลาเนาะ บ้านเราอะมันอยู่ อีกโซนหนึ่ง แต่ภาพรวมก็เรียกทะเลสาบสงขลาน้ำทั้งหมดเนี่ยจะไหลลงทะเลสาบแต่ว่า ในเมื่อมันมาเร็วอะแล้วกว่ามันจะถึงจะลงทะเลมันก็ช้า เพราะบางช่วงบางตอนก็มีการอุดตันบ้างอะไรบ้าง มันไม่ได้ไหลพืชเดียวถึงระยะเวลามันก็หลาย ระยะทางมันหลายกิโลอยู่กว่าจะลงทะเลได้ เนี่ยดูดิในครัวไม่มีเหลือทุกบ้านเลยอะ บ้านพี่สาวบ้านน้องสาวบ้านหลาน ญาติญาติ ลุงป้าน้าอาทุกหลังไม่เหลือแม้แต่หลังเดียว เนี่ยก็ให้เก็บถ่ายหลักฐานไว้ส่ง ให้ผู้ใหญ่บ้านให้เทศบาลแล้วก็จะส่งต่อเข้าอำเภอเข้าจังหวัดเนาะ ได้พิจารณาว่าบ้านไหนเสียหายเท่าไหร่ ให้มีภาพให้มีหลักฐานไว้ แต่ว่าก็แค่นั้นแหละเท่าที่ผ่านมา ที่ดูๆนะไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่อย่างดีก็ได้จากภาคเกษตร ให้เมล็ดพันธุ์ผักเมล็ดพันธุ์พืช ให้ไก่ให้อะไรมาเลี้ยง พูดไปก็แค่นั้นแหละ แค่ให้ดูว่า น้ำมันท่วมทุกจุดในทุกเกือบทุกพื้นที่สงขลาก็ไม่มีเหลือ บ้านพรที่หาดใหญ่ก็โดน แต่ว่ามันก็ไม่ได้หนักเหมือนที่พัทลุง คือพรเวลาเลือกที่จะสร้างบ้านเนี่ยเลือกที่จะซื้อจะสำหรับสร้างที่อยู่อาศัยจะเลือกที่สูง ถ้าไม่มั่นใจก็ถมอย่างบ้านที่พัทลุงเนี่ยถมเยอะมาก ขนาดที่มันสูงอยู่แล้วอ่ะก็ยังถม หลายสิบคันรถอยู่ถมเยอะ และถมทุกปีทุกปีทุกปี 4-5 ปีอะกว่าจะได้สร้างบ้านอะถมจนดินมันอยู่ตัวมันแน่น ปกติพื้นที่ มันเนินแบบของพรนะเขาไม่ถมกันหรอกไม่มีใครถมแต่พรก็ถม ถมไม่พอเรายังสร้างบ้านแบบยกพื้นอีกบ้าน เขาเรียก ไทยประยุกต์เนาะไทยไกลๆเพราะว่า
ครับมาต่อนะครับนี่มา
ด้านล่างเราจะเป็นปูน
นี่ ไอ้เล่แบบหลบติดทางกับ360องศา ครับ ซูมกันในเล่ เห็นกันในจัดๆตกยำความตรงจำครับ ด้วย ตามพี่รถกับเม็ดกับรถเม็ดตุกกันเลย จมน้ำเม็ด หลังจากนี้ก็น่าว่าได้เดินกับได้เดินเพราะว่ารถกับเม็ดแล้ว เลยครับน้ำกระแสน้ำเลยมันเฉียวนั้นนะครับนี่ลดไปสักประมาณ10 เซนแล้วนะครับลดไปจากเหล็กขึ้นประมาณ10 เซน เอาไม่ถึงได้10 เซนเหล็กขึ้น หัวเจ้า นี่ก็ ใช้ไว้เป็นหลักฐานก่อนสักนิดหนึ่ง <laughs> เกยกับเม็ดกับเกยกับเม็ด ดูตัวกับยิ้มไว้ยิ้มไว้ยิ้มไว้ ตัวคอเม็ดเลยกับนู้ตรงนู้นบ้านน้องไปตรงนู้นแต่ว่าก็ไม่เปลือกันที่ตานู้รุ่งว่าตานี้อีกนึง ตัวกระเตืองแต่ตาเสียงนี้เม็ด โอเคครับ ชูชูกับชูชู